สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่คูลเกษตรทูเดย์ค่ะ วันนี้จะขอพาเพื่อนๆมาดูโรคยอดฮิตในมะละกอกันนะคะ ในสภาพอากาศที่มีฝนตกชุกสลับกับอากาศร้อนอบอ้าวนะคะ เอื้อต่อการเจริญเติบโตของศัตรูพืชมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชในมะละกอ โดยจะมีโรคหลักๆอยู่สามโรคด้วยกันนะคะ โรคที่หนึ่งค่ะ โรครากเน่าโคนเน่า เป็นหนึ่งโรคที่ผู้ปลูกมะละกอต้องปวดหัวเลยค่ะ โรคนี้มักจะระบาดรุนแรงในช่วงฤดูฝนนะคะ ใบมะละกอจะเหี่ยวแห้งตายและร่วงนะคะ ส่วนผลของมะละกอจะเหี่ยวหรือสุกเหลืองก่อนแก่ค่ะ การทำให้ดินร่วนซุยไม่มีน้ำขัง และลดสภาพความเป็นกรดของดินจะช่วยลดปัญหาโรครากเน่าและโคนเน่าได้นะคะ การปลูกมะละกอจำเป็นจะต้องมีระบบระบายน้ำที่ดีและป้องกันกำจัดโดยการใช้สารเคมีค่ะ สองค่ะ โรคแอนแทรคโนสนะคะ เป็นอีกหนึ่งโรคที่ผู้ปลูกมะละกอไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ ลักษณะอาการใบจะเป็นจุดขอบแผลสีน้ำตาล ผลจะเห็นได้ชัดเจนเมื่อเกิดกับผลสุกนะคะ จะเกิดลักษณะแผลกลมช้ำน้ำ และยุบลงไปในผลค่ะ แนะนำให้เก็บทำลายใบแห้งที่ร่วง หรือใบที่เป็นโรคโดยการเผาทำลายนะคะ เพื่อตัดต้นตอของการระบาดของเชื้อโรคต่างๆ และป้องกันกำจัดโดยการใช้สารเคมีค่ะ สุดท้ายนะคะ โรคใบด่างจุดวงแหวน เป็นโรคที่สร้างความเสียหายให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างมากเลยค่ะ เกิดจากการที่แมลงปากดูด เช่น เพลี้ยอ่อน หรือแมลงหวี่ขาว ดูดน้ำเลี้ยงจากต้นที่เป็นโรค เชื้อไวรัสจะติดอยู่ส่วนปากของแมลงนะคะ ใบจะด่างเหลือง หรือใบด่างสีเขียวเข้มสลับสีเขียวอ่อน ใบมีขนาดเล็กลง เนื้อใบหดหายจนเหลือแต่เส้นใบนะคะ ต้นแขะแกนใบแก่ร่วงหมดเหลือแต่ใบยอดนะคะ แนะนำให้เกษตรกรตัดทำลายมะละกอที่แสดงอาการเป็นโรคใบด่างทิ้งทันทีที่สังเกตเห็นนะคะ ถ้ากรณีเกิดการระบาดหนักมากอาจต้องโค่นต้นที่เป็นและนำไปเผาทำลายและป้องกันกำจัดโดยการใช้สารเคมีค่ะ หากเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดสนใจต้องการปรึกษาเรื่องการดูแลมะละกอ สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชคูลเกษตรได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ